วันก็ได้เว้าเรื่อง การ ทบทวนการเบิ่งบทบาทเจ้าของการสอบการ อิหยังมันยังบ่เป็นบ่ไปไปตาม คาดตามหวัง เป้าหมายกับ การกระทำมันต่างกันมันก็ไปนำกันบ่ได้ อันนี้ก็คือกัน เป้าหมาย ของแต่ละมื้อเอาสั้นเข้ามาอีก บ่ต้องเอาเป้าหมายระยะไกลเอาระยะสั้นเอาระยะเป็นมื้อ เอาระยะเป็น ชั่วโมง ตั้งเป้าไว้ส่ำใด สิเรียน จัก50นาทีสิเตรียมตัวจัก10นาทีไปซั่นติ แต่ละคาบแต่ละชั่วโมง นี่เป็นเป้าหมายระดับชั่วโมงเป้าหมาย ในการใช้ชีวิตของเจ้าของ ในการเรียนของเจ้าของ คันสังเกตเจ้าของเนี่ยทบทวนเจ้าของเบิ่งเจ้าของ มันเข้าเป้าบ่ หรือบ่มีเป้าหมายมาอีหยังมาเลื่อนๆลอยๆมาบ่มี หลักมีเกณฑ์หยังมาบ่ได้คิดบ่ได้อ่านหยัง คันแม่นใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็ว่าอุดมการณ์ มาบ่มี เป้าหมายบ่มีอีหยัง เป้าหมายอยู่ของเป้าหมายบ่แม่น เพื่อความเจริญเพื่อความงอกงามเป้าหมายเพื่อเล่นเพื่อม่วน เพื่อหยังพอแล้วไปนี่ล่ะเป้าหมายบ่มี แต่ว่ามันหนึ่งมีอยู่มันบ่มีสาระเป้าหมายบ่มีสาระ แต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ละชั่วโมงบ่คิดว่าสิอยากรู้หยัง บ่ได้เตรียมตัวมาก่อนผู้ใดมีเป้าหมายก็ได้เตรียมตัวมาก่อนเปิดบทเรียนมาก่อน เตรียมตัวมาเรียน มื้ออื่นสิมีอิหยังหาลางคนไหนก็บ่มีฮอด สมุดมา วิชาเรียนก็บ่เอามา ลืม บอกให้เขียนไปนำมัน ขาน้ำอิหยังไปซั่น มื้อเช้าก็บ่แม่นถูกแสบไประบุหาลางคน <coughs> พวกบ่สมุดมา นี่ก็มาแบบบ่มีเป้าหมายบ่มีหยังบ่มีอีหลี ส่วนมากก็สิเป็นจังซั่นล่ะ เกือบเบิดซุคนบ่มีผู้ใดเบิ่งหนังสือมาก่อน วิชาสิเรียน การเรียนการสอนให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดก็คือเตรียมตัวมาก่อนสนใจเรียนในห้องเรียน เท่านั้นล่ะเบิ่งคนที่เขาได้ท็อปคณิตศาสตร์100คะแนนดู บ่ได้ไปเรียนพิเศษอยู่ไส ปีวังหัน นักอ่านเรียนม.6 เตรียมอุดม ได้เต็ม100คะแนน คณิตโอเน็ตได้100คะแนน50-60คน เต็มเต็มเต็มไม่ได้ผู้ใดเต็ม เขาเฮ็ดแนวใดเขาบ่ได้เรียนพิเศษไสเขาเจ้าว่าเตรียมตัวมาเรียนยามมื้อเช้า ตั้งใจเรียนในห้องเรียนกลับไปทบทวน ทบทวนจนว่าฮอด6 ทุ่ม พ่อแม่เขาเจ้ารวยๆสิซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องใหม่ก็บ่เอาซื้อ iPad iPhone อีหยังมาแอปลง Facebook อีหยังเขาก็บ่เอาว่าบ่มีเวลาเล่นเขาว่า ซื้อเครื่องละพันเครื่องละ 2,000 3,000 พอได้โทรหาแม่พอยามแม่โทรหา จักสิซื้อไปเฮ็ดหยังแล้ววะ นี่ก็คือเขาเจ้าตั้งใจเรียนเป้าหมายเขาเจ้ามีเพื่อการพัฒนา สุดท้ายเขาก็ สอบติด แพทยศาสตร์ศิริราช ติดแพทย์ขอนแก่นเขาให้มาสัมภาษณ์สละสิทธิ์ คณะแพทย์ขอนแก่นก็บ่แม่นขี้ร้ายแต่ก็สละสิทธิ์ มาลองสอบเบิ่งว่าซั่น ปีบางหันก็ติดแพทยศาสตร์ศิริราช สมใจอยากเขาเจ้า สมประสงค์สมตั้งใจหมายเขาเจ้า อันนี้ก็คือความเป็นตัวอย่างของความตั้งใจมาเรียนก็บ่ได้เตรียมตัว หยังมาฮอดโรงเรียนก็เล่นอย่างเดียว ค่ำมาตื่นมาก็ ถ้ารอการบ้านหมู่เป็นวงจรที่ บ่มีการพัฒนาหยังเกิดขึ้น นี่ก็ขี้ร้ายเอิ้นว่าขี้ร้ายนี่ล่ะเป็นจังซี่ล่ะขี้ร้าย คันเฮาอยากยกระดับเจ้าของขึ้นพัฒนาเจ้าของขึ้นตั้งเป้าหมายไว้ จนได้ลองสอบเล่นๆพุ่นล่ะ หาสอบหันสอบนี่เบิ่ง อันนี้เฮา เวทีเฮาหน่อยแต่ว่าการเตรียมตัวก็ใช้หลักเดียวกันได้เตรียมมาแต่ห้อง เตรียมมาแต่บ้านอ่านหนังสือมาก่อนเฮ็ดการบ้านแล้วอ่านหนังสือมาก่อน เปิดเบิ่งก่อนวิชาใดควรสิเรียน เป็นตาบ่เข้าใจเป็นตาเรียนยากเป็นตาครูสอนยาก ครูใดสอนบ่เข้าใจก็อ่านมาหลายๆพอได้มาสอนครูให้ครูค่า สอนจนครูไปบ่เป็นบางนี้เป็นหยังสอนในบทเรียนในเนื้อหา ครูเป็นแต่สอนบ่เข้าใจเว้ยว่าซั่นอ่านมาก่อนแล้วก็มาสอนครูบัดนี้ นี่จะเป็นการพัฒนาเกิดขึ้น ทั้งพัฒนาครูนำพัฒนานักเรียนนำครูบ่เตรียมการสอนมาก็สิ ได้เตรียมการสอนมาอย่างดี ย้านนักเรียนสอน มีคนที่เขาเจ้าสอน นักศึกษาคณะแพทย์ คันได้ไปสอนอยู่มหิดล มื้อใดนี่ยุ่งโลดเพราะว่านักศึกษาแพทย์เขาสอนหลายว่าซั่นเขาเจ้าเตรียมตัวมาดีหลาย เป็นอาจารย์อยู่มหาลัยเขาเจ้าเว้าสู่ฟัง เป็นอาจารย์ใหม่ดอก อันนี้ก็อยากให้เฮาเป็นแบบนั้นเนี่ยให้มีการเตรียมตัวมาเนี่ย ตั้งใจขึ้นอีก เฮ็ดจั่งใดเห็นบรรลุเป้าหมายได้บรรลุวัตถุประสงค์ได้แต่ละมื้อแต่ละเว็น เติมกันขึ้นไปเพิ่มความรู้เจ้าของขึ้นไป ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแนวใดเฮาบ่ฮู้ให้มันฮู้ขึ้นไปอีก เอาพอซะก่อนมื้อเนี่ย